bmw f ศูนย์ สอง นะครับ เข้ามา service น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คระยะทั่วไปนะ ตรวจเช็คอุปกรณ์รอบเครื่อง ช่วงล่างระบบไฟนะ สิ่งแรกที่เราเปิดฝากระโปรงมาเจอเลยก็คือ ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะรั่วซึมนะ O-ring เอาไม่อยู่แล้วนะ มีคราบน้ำมันรั่วด้านบน สองท่อน้ำนะ ท่อน้ำบนเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะคือเสื่อมสภาพแล้วนะครับ พร้อมที่จะระเบิดรั่วนะท่อน้ำบนนะ แล้วก็จะมีท่อไหลกลับกระปุกพักน้ำนะ เส้นเล็กนะ สีออกน้ำตาลเข้มนะครับ พร้อมที่จะรั่วนะครับ แล้วก็มีด้านล่าง ด้านล่างนะ จะมีคราบน้ำนะคราบน้ำซึมนะ จากกระปุกพักน้ำนะ อันนี้คือด้านบนนะที่เราเปิดมาแล้วเจอนะ เดี๋ยวเราจะเช็คด้านล่างอีกทีหนึ่งนะ ว่ามีน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันอื่นๆรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ที่เราเปิดแผ่นปิดใต้ท้องมานะแผ่นปิดใต้ท้องมันขาดแผ่นหนึ่งนะฮะแผ่นด้านหลังนะ ด้านล่างน้ำมันเครื่องรั่วซึมไม่มีนะ ถือว่าสภาพโอเคนะครับผม ไม่มีจุดรั่วซึมนะ พวกเกียร์พวกอะไรไม่มีนะครับ ยางเพลากลางก็อยู่ในสภาพที่ดีนะ แต่ว่าจะมีด้านท้ายก็จะมีบูชหิ้วเฟืองท้ายด้านหลังนะ นี่นะ ก็คือเปื่อยขาดแล้วนะครับผม ตัวเล็กด้านหน้านะ แต่ตัวด้านหลังยังไม่ขาดนะ แต่ว่ามันเริ่มทรุดแล้วนะครับผม ถ้าเปลี่ยนบูชหิ้วเฟืองท้ายก็ต้องเปลี่ยนยกสามตัวนะครับ
มาดูน้ำมันเครื่องคันนี้นะครับ คันนี้น้ำมันเครื่องถือว่าดำมากนะ ไมล์แสนกว่า ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ จะมีปัญหาข้างในเครื่องนะเนื่องถ้าดำกว่านี้นะ ข้างในจะเป็นตะกันนะครับ แนะนำว่าถ้าคุณซื้อรถมาเนี่ยคุณเอามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนดีที่สุดจะได้ไม่พังทีหลัง ส่วนน้ำมันเกียร์นะครับ สภาพยังถือว่าโอเคอยู่นะ ตัวเกียร์เราเห็นก็สภาพสียังดีอยู่เลยนะครับ ดีนะที่มาเปลี่ยนปัญหาเกียร์จะได้ไม่พังนะครับ เพราะไมล์แสนกว่าเนี่ยเกียร์ บี เอ็ม จะค่อนข้างมีปัญหาถ้าไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตรงตามระยะนะครับ
น้ำมันเฟืองท้ายแห้งนะครับ ถ่ายออกมาแล้วน้ำมันเฟืองท้ายไม่มีหยดเลยนะ เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ ทะเบียน แปดเจ็ดแปดแปด นะ